เอาละนะครับไปพูดถึงเรื่องทีมชาติบ้างนะครับทีมชาติไทย
ครับ
U23 ได้รองแชมป์นะครับในการแข่งขันอาเซียนซัลบาดอร์กาเซียก็ ถามว่ามันน่าตำหนิไหม สำหรับผมคิดว่าไม่ได้น่าตำหนิอะไรนะครับเพราะว่าด้วยพื้นฐานเราก็รู้ๆกันอยู่ว่า
ครับ
ทีมชุดนี้มันเป็นการ
อืม
รวมตัวของเด็กอายุ 19 ปีนะครับ
ครับ
แล้วก็ตั้งใจว่าจะไปหาประสบการณ์แหละมาถึงชิงได้ผมว่าโอเคแล้วล่ะนะครับถึงชิงได้1เราได้เห็นรูปแบบที่มันโอเคนะครับ
ใช่ ครับ
2คือเราได้ เป้าหมายว่าเข้าถึงชิงได้ก็ยังดีซึ่งก็ต้องบอกว่ามันก็มีหลายองค์ประกอบนะทีมอื่นเขาก็ติดโควิดกันเยอะ
อืม ใช่ผม
ถูกป่ะ
มองว่าหลายๆอย่างนะครั้งนี้ในเยาวชน23ปีเราเห็นอะไรเราเห็นซัลบาดอร์กาเซียก่อนอย่างแรก
อืม อืม ครับ อืม
อย่างที่สองเราเห็นนักเตะหลายๆคนที่
อืม
มองว่าอาจจะชั้นไม่ถึงแต่พอไปเล่นแล้ว
อืม อืม
พอที่จะเดินทางส่งต่อในชุดรุ่นใหญ่ต่อไปพี่ปู
อืม ครับอืมอืม
ผมมองว่าเด็กๆใช้ได้แล้วก็
อืม
มี passion ในการเล่นถ้าใครได้ติดตามหลังเกมเนี่ยซัลวาดอร์ คุยกับนักเตะ
อืม
เดี๋ยวท่านเหนือหาเจอนะซัลวาดอร์คุยกับนักเตะแล้วล่ามแปลนักเตะหลายๆคนยืนร้องไห้อยู่นะ
อืม อืมอืมอืม
หลังเกมที่พวกเขาแพ้0-1นะผมว่าเด็กๆที่มี
อืม
passion ร่วมกับทีมร่วมกับ การเล่นแล้วก็ทำได้ตามแท็กติกจริงๆแล้วผมก็มองว่า
อืม
เล่นให้ครบแมตช์
อืม
เข้าถึงรอบที่ลึกที่สุดโอเคแล้วล่ะ
อืม อืมอืม
แต่การแพ้เวียดนาม0-1
อืม
มันมีอะไรเสียหายเลยพี่ปู
ครับอ่ะแต่ว่านั่นคือภารกิจเฉพาะนะครับ
ใช่ครับ
เอาจริงๆแล้วเนี่ยฟุตบอลทีมชาติไทยชุดU23นะครับ หน้าที่
อืม
แล้วก็ อำนาจหลัก
ครับ
ก็ยังคงอย่างที่เราเคยบอกไปว่าผู้จัดการทีมจะยังคงเป็นมาดามแป้งนะครับในการทำทีมทุกชุด
ถูกครับ อืม
โค้ชโย่งก็จะทำทีมทุกชุดไม่ว่าจะเป็น
ครับ
U23 ที่ไปแข่งดูไบนะโย
ถูกครับ
นะครับไปซีเกมไปเอเชียนเกมแล้วก็
อืม ครับ
ฟุตบอล U23 ชิงแชมป์เอเชีย 4รายการหลักๆนี้นะครับ
ชิงแชมป์เอเชีย
อ่ะดูไบนะครับก็น่าจะ confirm ว่าจะเป็นธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรที่กลับมาเล่น
อืมครับก็อย่างที่บอกว่าวันนี้เนี่ยปีหนึ่งเนี่ย
นะฮะ อืม
บางที ตารางการแข่งขันมันห่างกันนะพี่ปู
อืมอืม
คือโปรแกรมการแข่งขันของ ยุโรป
อืม
กับของไทยเนี่ย ต้องมองว่าถามว่าดีไหมแน่นอนโอ้โหถ้าน้องกันมาเนี่ย
อืม
ทีมมันเติมเต็มแล้วก็เป็นผู้นำได้แล้วก็น้องกันเล่นดีอยู่แล้วล่ะ
อืม ครับ
แต่ว่าอีกมุมหนึ่ง พี่ปูจำพี่โก้ได้ไหม
อืม
สมัยที่ไปอยู่อังกฤษอ่ะ
อืม
โหแล้วพอมาบ่อยๆมาบ่อยๆเบียดตัวจริงไม่ได้สักทีเบียดตัวสำรองช่วงหลังไม่ได้ด้วย
อืมอืม อืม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 
แต่ว่าตรงนี้เนี่ยถ้ามาได้ผมก็เชื่อว่า สบายๆน้องกันเล่นได้อยู่แล้วล่ะ
อืม ครับ ฟุตบอลดูไบครับเจอใครบ้างรู้ไหม
ครับ
กาตาร์โครเอเชีย
ต้องไป
มันต้องไป มันคนละคลาสกับเจอลาวเจอติมอร์ ในอาเซียนเลยนะ
ช่วงแรกเนี่ยจริงๆนี่เป็นเกมอุ่นเครื่องใหญ่เลยนะ
อืม อืมอืม
ช่วงแรกเนี่ยสมาคม จะไม่ไปเอานะ
อืมอืม
เพราะว่าต้องออกค่าใช้จ่ายเองจำได้ไหม
อ่าอืม
แต่ว่าสุดท้ายตัดสินใจไปดีไหมดี ชุดนี้เนี่ยผมเชื่อว่าถ้าเจอทีมแบบนี้เนี่ย ถ้า สามารถดึงนักเตะชุดที่เต็มที่สุดได้
อืมอืม
ผมว่าดีมาก
อืมอืม ก็ ในชุด U23 ของโค้ชโย่งเนี่ยนะครับก็แน่นอนว่าโฟกัสมาที่ทีมชุดใหญ่เลย
ครับ
ชุดใหญ่ของ U23 นะกฤษดากาแมนเอกนิษฐ์
ครับ เอกนิษฐ์ปัญญา
ปัญญา
สุพนัทเหมือนตา
นะฮะพวกเนี้ยนะครับที่เล่นอยู่ในไทยลีกแล้วก็ตัวที่อยู่ต่างชาติไม่ว่าจะเป็นโจนาธานเข็มดีธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวร
ครับ ครับ
ใครอีกอะเบนจามินเดวิดอะไรประมาณเนี้ยนะฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ใน4รายการเนี้ยนะครับจะเป็น4รายการที่ ผมก็ยังอยากเห็นถ้าสมมุติว่ามองดูแล้วเด็ก U23 ที่เล่นที่กัมพูชาเนี่ย
ครับ
มีใครเล่นได้หยิบขึ้นไปเติม
ถูก
ให้จำนวนมันเยอะเยอะไว้เพราะว่ามันต้องเล่นทั้ง4รายการนะโยไม่ใช้วันนี้เอาไปสร้างกระดูกสัก 3-4 คนเดี๋ยวไปใช้ในซีเกม
ครับ มัน
อะไรเงี้ยได้หมด
ผมว่ามันเป็นแรงบันดาลใจให้นักเตะด้วย
ฮะอืม
ที่บางทีเนี่ยเล่นรุ่นเล็กไปแล้ว มีผลผลิตสืบต่อไปโค้ชอย่างซัลวาดอร์ก็มีกำลังใจว่าเฮ้ย
อืม ฮะ อืม
ไปทีมแบบนี้น่ะพอประสบความสำเร็จแล้ว
อืม
ส่งต่อให้กับรุ่นต่อไปได้
อืม ครับ แล้วที่สำคัญคือว่าผมว่าการมี4ทัวร์นาเมนต์ใหญ่แบบเนี้ย
ครับ
มันควรจะมีจำนวนผู้เล่นให้เลือกหลากหลายขึ้นและ
หลายๆรุ่น
หลายๆรุ่น
ครับ
แล้วอย่างสเต็ปเนี่ยนะครับสมมุติว่าไปดูไบครับ
ครับ
ใส่พวก19ปีเนี่ยไปทัก3คนได้ไหม เพื่อ พวกเนี้ยสร้างกระดูกเจอโครเอเชียเจอกาตาร์
ครับ
แล้วถ้าเขาพัฒนาได้ปีนึงพัฒนาได้เยอะมากนะโยปลายปีไปเล่นซีเกมดันขึ้นไปมีสักคนหนึ่งได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่ ครับ
ผมต้องการจำนวนมากๆและไม่ต้องการให้แบ่งแยกว่าU23 ของซัลบาดอร์ U23 ของโค้ชโย่งหรือ U23 ของมาดามแป้งและ
ครับ ใช่ใช่ใช่
U23 ของสมาคมมันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นไงนะฮะ
คือ
เราต้องเอาผู้เล่นทั้งสองชุดเนี่ยมารวมกันให้จำนวนเยอะที่สุด
ใช่ครับ มามิกกันให้ดีด้วยใช่
มาด้วยกันให้ดีที่สุด
แล้วแนวทางถ้าหากว่าอย่างสมาคมบอกว่า
อืม
พี่โย่งจะเป็นเฮดโค้ช
ครับ
นะครับ หลายคนบอกว่าโอ้โหซัลวาดอร์ต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้จริงๆไม่อยากให้ทำแบบนั้นเพราะว่า
อืม อืม อืม
แนวทางใครเนี่ยแนวทางใครแนวทางมัน
ครับ
ถึงจะให้ซัลวาดอร์ไปเป็นผู้ช่วยผมก็ไม่เห็นด้วย
อ่าอืม
เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าซัลวาดอร์เนี่ยเป็นเฮดโค้ชพี่ปู
อืม
ซัลวาดอร์เหมาะกับการ research ข้อมูลนักเตะแล้วก็
อ่า
แนะนำนักเตะให้กับโค้ชโย่งแต่การจะไปยืนข้างกันแนวทางซัลวาดอร์
อืมอืมอืม อืม
อาจจะอีกรูปแบบหนึ่งแนวทางพี่โย่งอีกรูปแบบหนึ่ง
อืม ครับ
เดี๋ยวมันจะมีปัญหากันแต่ว่าการให้ข้อมูลเนี่ยแน่นอนซัลวาดอร์ทำได้ดีแล้วเป็นโค้ชยุคใหม่รุ่นใหม่พี่ปู
อืม อืม อืมอืม
ต้องดูว่าสมาคมเลือกใครในรายการนี้รายการนี้
อ่า
ว่ากันไป
นะครับก็อยากเห็นผู้เล่นนะครับที่
ครับ
มีคุณภาพและหลากหลายที่สุดผมอยากเห็นความหลากหลายมากกว่านะครับไม่ใช่ว่าอะไรก็กัน
อืม ใช่ครับ การถูก
นะฮะ กันคงไม่
เราก็จะไม่ได้เห็นนักเตะใหม่ๆสักที
ธนวัฒน์คงไม่ได้เล่นทั้งซีเกมเอเชียนเกมดูไบคัพหรอกผมดูแล้วนะถ้าธนวัฒน์เล่นครบ4รายการเนี่ยก็แนะนำว่า กลับมาเล่นในเมืองไทยเตรียมตัวได้เลยเพราะว่าที่นู่นเขาก็จะเสียอนาคตของเขาด้วยไงถูกป่ะ
ในเมืองไทยดีกว่าใช่ เอาปีนี้เขาบินกลับกี่ครั้งแล้วอ่ะพี่ปู
อืม อ่าอ่าอ่า
ทีมชาติไทยทีมชาติไทยที่
อืม
UAE
อ่า
มองโกเลีย
มองโกเลีย
อ่ะชิงแชมป์อาเซียน
AFF
3 ครั้งแล้วนะ
3 ครั้งละแล้วถ้าเดี๋ยวเจอไปอีกสัก4นะ มาดูไบด้วยนะฮะซีเกมด้วย
เดือน2 เดือนครั้งนะพี่ปู
เอเชียนเกมด้วยแล้วก็ ชิงแชมป์เอเชียด้วยคือไม่ใช่ไม่อยากได้นะอยากได้อยู่แล้วนักเตะคุณภาพแบบเนี้ยแต่ต้องคิดถึงอาชีพเขาด้วยนะครับเอาอย่างบางรายการเนี่ยนะครับ
ครับถูก ครับ ถูก
ที่ ไอซีเกมก็ไม่ใช่ในรายการฟีฟ่า
ใช
เอเชียน่เกมก็ไม่ใช่รายการฟีฟ่านะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่เตรียมผู้เล่นคนอื่นๆเอาไว้เนี่ยนะครับเราจะไปรอกันอย่างเดียวเนี่ย
ครับ
มันก็ลำบากนะ
เราจะได้นักเตะกลุ่มเดิมๆพี่ปูเหมือนกับที่ถ้าย้อนกลับไปเหมือนกับที่เวียดนามเพราะเวียดนามปิดลีก
อืมอืม ครับ อืม อ่าฮะ
เวียดนามจะมีนักเตะกลุ่มเดิมๆเท่านั้นเอง
อืม อืม
ที่ได้เล่นในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก
อ่า
ได้เล่น AFF Suzuki ครับ
ครับ
ถ้าไทยกระจายแบบนี้ นักเตะคนนี้เจ็บใช่ไหมนี่เจ็บใช่ไหมอ้าวเฮ้ยมันมี19ปีของ
อืม อืม
ทีมซัลวาดอร์นะซัลวาดอร์แนะนำใครในกองกลางพูดคุยกันได้แล้วก็ดึงกันขึ้นมาได้
อืม อ่า อืมนะฮะ อ่ะคุณนิชิน่าบอกว่าการกำลังสะสมใหม่แลกของอยู่ครับ
จะอ้าวบินกี่ครั้งแล้ววะพี่ปู
บินไปบินมาเหรอ จริงๆนะฟุตบอลเนี่ยกำลังจะขึ้นนะครับเราก็อยากเห็นเขามีอนาคตกับพรีเมียร์ลีกนะครับขณะเดียวกันทีมชาติเราก็อยากให้เขามาเล่นแต่ว่าเอากันให้มันพอเหมาะนะฮะ
ไม่ ครับ ครับ ถูก อืม
แล้ว <laughs> คือถ้าลากมาตั้ง4รายการเนี่ย โอ้คือคุณเดินนอยถามว่าแล้วสโมสรเขาจะปล่อยไหมเขาปล่อยหมดแหละนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณแป้งขอคุณต๊อปอย่างเงี้ยยังไงเขาก็ปล่อยแต่ว่าตัวเด็กเองเนี่ยบางทีเขาก็ต้องการจะพิสูจน์ตัวเองโค้ชเนี่ยเขาไม่สนใจหรอกเขาบอกว่าอาจจะไปเล่นก็ไปแต่ว่าพอกลับมาแล้วเนี่ยมันซ้อมไม่เท่าคนอื่น
ใช่ ใช่ครับ ถูก ก็ต้องรอก่อน <chuckles>
ก็ต้องรอก่อนถูกไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่
นะฮะ
คือใครจำได้ วันที่ จำอุ้มได้ไหมพี่ปู
อืม
อุ้มกำลังเบียดตัวจริงอยู่พอได้ลงตัวจริง
อ่า
ในช่วงนั้นเนี่ยถ้ากลับมาทีมชาติอุ้มบอกว่าถ้ากลับมาทีมชาติต้องกักตัวอีก
อืมอืม
กักตัวเนี่ยอุ้มต้องหายประมาณเดือนหนึ่ง
อืม
เดือนหนึ่งเนี่ยพอกลับไปแล้วเนี่ย ไม่รู้ว่าจะได้ลงหรือเปล่า
อืม
ขนาดว่าอุ้มธีราทรนะ
เป็นปกตินะครับ
ครับ
คุณตอเลสบอกว่าเอาให้การพอเหมาะพอควรนะครับก็ การจะได้ลงบ่อยๆในเลสเตอร์นะฮะคุณวัชรินทร์บอกว่าถูกต้องเลยครับใช่ก็เอาประมาณนี้แหละเลือกทัวร์นาเมนต์ให้เขาหน่อยให้น้องเขาหน่อยนะฮะ
ครับ ใช่ใช่คัดหน่อยครับ
รู้ ว่าขอกันได้ แต่ว่าน้องมันก็อยากเห็นมันมีอีกเส้นทางหนึ่งนะฮะ
<chuckles> ครับ
แล้วก็หาคนอื่นๆเอาไว้
อืม
support กันนะฮะเราจะได้มีผู้เล่นที่มันหลากหลายขึ้นโดยเฉพาะยิ่งในชุด
ใช่ใช่
U23 เนี่ยถ้าเรามีผู้เล่นปริมาณผู้เล่นเยอะมากคุณภาพที่มันมากพอเนี่ย <coughs> พอไปถึงชุดใหญ่เราก็จะมีตัวเลือกเยอะขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน
ผมว่าถ้าเรามองอีกมุมเหมือนญี่ปุ่นไหมปู
อืม
รายการใหญ่จริง
ครับ
ทัวร์นาเมนต์แมตช์สำคัญจริง
อืม
เรียกตัวยุโรป
อ่าอืม
ถ้าพอไหวอยากเห็นการพัฒนาเรียกตัวในไทย
อืม ดันเด็กขึ้นบ้างอะไรบ้างนะฮะพอคุณคิดดูนะสมมติว่าคุณเอา
ใช่ใช่ใช่
U19 ของซัลบาดอร์ไปติดบ้างสัก 4-5 ตัว
ครับ
แล้วเด็กพวกนี้มันได้ลงได้อะไรมีกระดูก
อืม
พอมาเล่น19 ปีชิงแชมป์เอเชียเนี่ยเราจะได้ลุ้นไปชิงแชมป์โลกนะครับซึ่งอันนั้นมันเป็นรูปธรรมมากกว่า
ถูกถูก ถูก
แต่ถ้าเราปล่อยให้19ก็เล่น19กันไปนะฮะ
อืม
ไม่เคยได้เล่นไทยลีกเลยไม่เคยมีประสบการณ์ใน
ครับ
ชุดใหญ่ๆเลยพวกนี้มันก็จะเท่าๆกันหมด
แล้วรายการไม่เท่ากันไงพี่ปู19
อืม
ปีมีชิงแชมป์เอเชียชิงแชมป์อาเซียนหมดละ U23
อืม อ่า อืม
นี่มันมา2ทัวร์นาเมนต์แล้วนะคัดรอบคัดเลือก
ครับ อืม
U23 ชิงแชมป์อาเซียนเดี๋ยว 23ชิงแชมป์เอเชียซีเกมเอเชียนเกมดูไบครับโอ้โห
อืม ครับ อืม อืม คุณบารมีบอกว่าคุณโยหน้าตาคล้ายสุภโชคครับ
อีกแล้วเหรอ
สุภโชคสารชาติเหรอโอ้คล้ายหลายคนอย่างคล้ายก้องห้วยไร่บ้างอะไรบ้างหน้าโหลนะ
<laughs> เออ เออไม่ไหวนะ
คุณชาติบอกว่าเอาเอกนิษฐ์แทนตำแหน่งน้องกันเลยน้องกัน สู้เพื่อตำแหน่งในสโมสรไปก่อน
ครับ
อ่ะพิจารณาไปแล้วกันนะเพราะว่าผมก็
ครับ
อยากเห็นเขา มีอนาคตทางฟุตบอลอาชีพด้วยแล้วก็อยากเห็นเขาช่วยทีมชาติไทยด้วยนะฮะ
ถูกถูกครับ
อ่ะเลือกเอาสักอันหนึ่งนะครับในบางรายการนะครับ ถ้าชอบคอนเทนต์ของเรานะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับใน Facebook และกด Subscribe นะครับรวมถึงกดกระดิ่งด้วยนะครับเวลาที่เรามีคอนเทนต์ดีๆก็จะได้ร่วมติดตามกันสำหรับฟุตบอล108นะครับ